ตอนนี้เนี่ย หน้าเพจ หนึ่ง dot html เนี่ย มันไปอยู่ในโฟลเดอร์หนึ่งแล้ว มันอยู่คนละที่กับ index dot html นะครับ นะถ้าเราคลิกไปที่ go to page หนึ่งเนี่ย ซึ่งเรายังยังไม่ได้ไปแก้ไขโค้ดนะครับ มันก็จะไม่เจอหน้านั้นถูกไหม เพราะว่าโค้ดปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราใส่ว่าเป็นเพจ หนึ่ง dot html นะครับ มันไม่ได้มีเพจ หนึ่ง dot html ที่อยู่ที่เดียวกับ index dot html มันก็เลยไม่เจอ ตอนนี้มันย้ายเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ slash นะแล้วก็ save นะครับ เอาใหม่นะ เรา refresh อันนี้แก้แล้วนะครับ พอคลิกไปที่ go to page หนึ่งเนี่ยนะ มันก็จะไปได้ถูกต้องนะครับ เพจหนึ่งมันไปอยู่ในโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งโฟลเดอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เดียวกับ index dot html ตรงนี้พอเข้าใจไหมนะครับ งงเลยใช่ไหมโอเค ค่อยๆดูไปนะครับ เพจสองนะครับ สมมุติผมย้ายมันนะไอเพจสองตอนนี้เนี่ย มันอยู่ภายในโฟลเดอร์ link example สอง เดี๋ยวขอผมย้ายอันอื่นนะจะได้ไม่งงนะนะครับอ่ะสมมุติสร้างเพจสามขึ้นมาแล้วกันนะครับ แต่เพจสามเนี่ยอยู่นอกโฟลเดอร์ link example สองนะ ก็คือมันอยู่นอกโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมทำให้มันอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ web content นะครับเพจสามเพจสามมาอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่นอก link example นะ ถ้าดูเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่เดียวกับ ไอ้โฟลเดอร์ link example อะนะครับ จะทำยังไง เราจะทำลิงก์นะครับ จากหน้า index dot html ไปยัง page สาม dot html นะครับ วิธีการก็ยังไม่ต้องมีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีให้ทำลิงก์ เป็นการบ้านอีกตัวหนึ่งต่อเนื่องกันนะครับ เราจะทำลิงก์ไปยังเพจสามนะครับ เราก็ใช้เครื่องหมายจุดๆนะครับ จุดๆเนี่ยเป็นการออกจากโฟลเดอร์นะ index dot html มันอยู่ใน link example สอง ถูกไหม การที่เราจะอ้างไปยัง page สาม dot html เนี่ยนะครับ เราต้องออกจาก link example สอง ก็คือใช้จุดๆในการอ้างนะครับ จากนั้นเราก็ตอนนี้เราออกจาก link example สอง แล้วนะครับ เราก็สามารถเรียกไปยัง page สาม dot html ได้นะครับ ก็ slash นะครับ page สาม เดี๋ยวมันจะมีรูปไดอะแกรมอีกอันหนึ่งให้ดูจะเข้าใจยิ่งขึ้น เดี๋ยวฟังตรงนี้ไปก่อนนะครับอ่า save นะครับ อยู่นอก web content ก็ได้ครับนะครับ สมมุติเราย้ายไอ้เพจสามเนี่ยไปนอก web content นะครับ เห็นไหมตอนนี้มันอยู่นอก web content แล้ว เราก็ต้องจุดๆเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะเราต้องออกนะ ตอนแรกมันอยู่ใน index ใช่ไหม index เนี่ยมันอยู่ใน link example สอง เราก็ต้องออกจาก link example สอง ก่อนโดยใช้จุดๆนะครับ ออกไปยัง web content ก็คือใช้จุดๆอีกนะครับ แล้วก็เรียกไปยังเพจสามได้แล้วนะครับ การที่เราทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการนะครับ เชื่อมโยงแบบ relative นะ relative path นะครับ ข้อดีของการที่เราทำเป็น relative path เนี่ยนะครับ ไม่ระบุ path เต็มๆเนี่ยนะครับ path เต็มๆก็อย่างที่เป็น c colon slash แล้วก็ folder อะไรเงี้ย y แล้วก็ page html เงี้ยครับ ข้อเสียของการที่เราระบุเป็นเพจเต็มๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เป็น full path นะครับ ก็คือเวลาเราที่เวลาที่เราย้ายหน้าเว็บเราไปที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ มันจะหาไม่เจอนะเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ เวลาทำลิงก์เนี่ยทำเป็น relative path นะครับ เดี๋ยวมาดูรูปอีกอันหนึ่งนะจะเข้าใจยิ่งขึ้น มาดู relative path นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโฟลเดอร์นะ ตรงนี้นะครับ เรามีโฟลเดอร์ A B C D E F โดยที่โฟลเดอร์นะครับ B C D เนี่ยอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ A นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ E กับ F เนี่ยอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ B สังเกตขวามือเนี่ยนะครับ เวลาเราจะอ้างนะครับทำลิงก์เนี่ย ถ้าเราต้องการทำลิงก์นะครับ ไปยังไฟล์ที่อยู่ directory ที่สูงกว่า เราใช้เครื่องหมายจุดๆในการอ้าง เมื่อกี้ผมทำให้ดูไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการทำลิงก์ไปยังหน้าเว็บที่อยู่ภายใต้โฟลเดอร์หรือ directory ที่ต่ำกว่าเนี่ย ก็คือใช้ชื่อโฟลเดอร์นั้นนะครับ ตามด้วย slash แล้วก็ชื่อไฟล์ ชื่อหน้าเว็บนั่นเอง มาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ